สวัสดีวันปีใหม่พ่อ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเวทีท้องถิ่นค่ะ วันนี้พิเศษเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 31 ธันวาคม 2557 แล้วก็เป็นปกตินะคะ พอถึงส่งท้ายปีเก่าเพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่อย่างไร เราก็จะต้องมีการพูดถึงเรื่องของดวง แล้วก็ปีชงด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติค่ะ จากอาจารย์ชนท์ทรรศน์ ฤทัยผ่อง ซึ่งท่านได้รับฉายาว่าเป็นหมอดูเข็มทิศทองคำด้วย อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะ
ครับ
สิ้นปี 57เข้าสู่ปี
ครับ
58 หลายคนเริ่มพูดเรื่องคำว่าดวงแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดวงบ้านเมืองเศรษฐกิจสังคมภาพรวมประเทศไทย
ครับ
อาจารย์ได้มีการนั่งดูบ้างหรือยังคะ เป็นยังไงบ้าง
ตลอดระยะเวลาที่ก่อนจะถึงปี 2558 เราก็จะเริ่มเช็คแล้วนะครับว่าปี
ค่ะ
2558 นั้นจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่จะเสริมก่อให้เกิดความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน
ค่ะ
หรือว่าในสังคมในปัจจุบันนี้ตลอดจนถึงปีของผู้ที่มีผลกระทบหรือไม่มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นในปี 2558 เนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของ ปีที่มีผลกระทบหรือไม่กระทบ เพื่อที่จะให้บอกให้บรรดาพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ได้บอกกันว่าได้รู้จักระวังกันไว้อย่างน้อยที่สุด ถ้าหากว่าได้แก้ไขก็จะดีครับ
อาจารย์ไล่เรียงให้เราฟังหน่อยสิคะอาจารย์ดูอะไรไว้บ้าง
ปี 2558 นะครับเป็นปีมะแม่ธาตุไม้ ปีมะแม่ธาตุไม้นะครับ ปีนี้เป็นปีแห่งความอ่อนไหว เป็นปีแห่งอารมณ์ที่จะก่อให้เกิดความ หงุดหงิดไม่สบายใจเกิดขึ้น ปัญหาของปีเนี่ยจะมีผลกระทบต่อคนในประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับ เรารู้จักระวังกันไว้ในปี 2558 ก็จะไม่มีผลรุนแรง ตลอดจนถึงในเรื่องของเศรษฐกิจ ปี 2558 ปัญหาเศรษฐกิจจะมีผลต่อเนื่องมาจากปีที่ผ่านมา
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกระทบในเรื่องของการเงิน การเงินฝืด
ค่ะ
นะครับ เศรษฐกิจฟุบ แล้วก็ ก่อให้เกิดการฟุ้งเฟ้อเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในปี 2558 นะครับ จะมีผลในเรื่องของการเงินต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 4 ปีนี้จะมีผลหนักมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
3 ปีที่แล้วเราว่าเราหนักแล้ว
อ้าวมันมีผลต่อเนื่องนะครับ
โอ
เพราะฉะนั้น้ปี 2558 เนี่ย คือปีที่ 4 ของปีที่มีผลกระทบในเรื่องของการเงิน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยต้องระวังกันในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษ ใช้จ่ายต้องรู้จักมัธยัสถ์
ต้องคิดมากขึ้น
ต้องคิดมากขึ้นนะครับรอบค
คิดมากกว่า 3 ปีที่ผ่านมา
อบมากขึ้น อย่าไปคิดว่าเอ๊ะปีที่ผ่านมาเล็กน้อยปีนี้คงจะไม่มีผลกระทบอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าปีนี้มีผลกระทบเพราะว่าปีมะแม่ธาตุไม้เนี่ยมีผลกระทบต่อการเงิน
ค่ะ
มีผลกระทบต่อธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมเหล็กโลหะ
อ๋อ อะฮะ
ราคาทองคำ
ค่ะ
นะครับมีผลกระทบ
อืม
แต่จะมีผลเกื้อหนุนนะครับในเรื่องของอาหารการกิน
ยังไงคะ
อาหารการกินจะสามารถที่จะอยู่ได้ในปี 2558 หมายถึงว่าการค้าการขายในเรื่องของอาหารการกินก็จะพอไปได้ดี
อืม ค่ะ
ตลอดจนถึงในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ก็จะมีผลในเรื่องของรายได้และเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย เรายังคาดไม่ถึงนะครับว่าในเรื่องของดิจิตอลเนี่ยในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าในเรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้มันจะมีโอกาสที่จะเข้ามาสู่ ภาวะที่จะก่อให้เกิดธุรกิจเกิดขึ้นแต่พอมาถึงปี
ค่ะ
57 มีผลดี
อาใช่
แล้วดีต่อเนื่องมาถึงปี 58 ครับ
ค่ะอย่างงี้คนที่เขาประกอบอาชีพอย่างที่อาจารย์บอกต้องระวังไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อนี่ต้องระวังต้องระวังครับ
อา อันนี้ระวังเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะจะก่อให้เกิดการปิดโรงงานมากขึ้น
อืม
ธุรกิจโรงงานก็จะถ้าหากว่าสามารถที่จะประคองตัวเองไปได้หรือว่าเป็นธุรกิจที่เกื้อกูลกันก็จะก่อให้เกิดความสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าไม่เกื้อกูล
ค่ะ
ต้องระวังครับ
ค่ะแต่ว่าอาหารทำไมดีอะคะอาจารย์
อาหารดีก็เนื่องจากว่าเป็นปีที่จะมีผลเสริมในเรื่องของธาตุ
ค่ะ
ไม้ก่อให้เกิดอาหารรายได้และผลประโยชน์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นธุรกิจอาหารนี่สามารถที่จะอยู่ได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการเมือง
โอการเมืองค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากที่สุดเพราะผมพูดตั้งแต่ตอนช่วงแรกแล้วว่าเป็นช่วงของภาวะที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย
ค่ะ อืม
ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นความวุ่นวายจะเกิดขึ้น ปีมะแมเนี่ยเป็นปีแห่งอารมณ์อ่อนไหวแล้วก็ความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้น
อันนี้ภาพรวมนะคะ
ใช่ครับโดยภาพรวม
เกิดขึ้นได้หมด
และเป็นปีแห่งเจ้าทุกข์ด้วยนะครับหมายถึงว่าจะต้องมีเรื่องของการช่วยเหลือ
ยังไงคะ
เกื้อกูลผู้ที่ประสบปัญหาแล้วก็มีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยวาตภัย
เกิดขึ้นอีก
เกิดขึ้นอีกครับ
ทั้งๆที่ช่วงนี้ปลายปีนี้ก็ยังมีเรื่องของอุทกภัยทางภาคใต้อยู่
อย่างต่อเนื่องครับ
ต้องมีอีก
ต้องมีอีกครับอย่างต่อเนื่องและมีผลรุนแรงด้วย
โอ้ ค่ะ ค่ะที่ถามถึงการเมืองเพราะว่าอะไรเพราะว่าในปี58เนี่ย รถแมพอะไรต่างๆ
ครับ
นะคะบทบาทแนวทางเส้นทางเดินของการเมืองเนี่ยมันจะเริ่มมีอะไรชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าเป็นไปตามรถแมพที่ทางรัฐบาลเขาวางไว้ ตรงนี้อาจารย์มองว่ายังไงคะ
ผมเกรงว่าจะไม่ผ่านเนาะ
เหรอคะ
เพราะว่าปัญหาการเมืองถ้าหากว่า ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ดี
อืม อือฮึค่ะ
นะครับ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองแล้วก่อให้เกิด คนที่ยากจนมากขึ้น
ค่ะ
เมื่ออารมณ์อ่อนไหวนะครับคนที่จะทำร้ายตัวเองเหตุการณ์ปล้นจี้
อืม
ก็จะมีมากขึ้น
อื ม
เพราะฉะนั้นอยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่การปกครองของประเทศว่าจะสามารถที่จะดูแลในเรื่องของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ครับ
ฟังดูแล้วบางคนบอกโหอย่างนี้ปี58ก็เหมือนกับยังไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นการเมืองไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจแล้วมีด้านไหนที่มันดีบ้าง
ถ้าเรารู้แบบนี้เราระวังได้ไหมเราสามารถประคองตัวเองได้
อืม ค่ะ
ถ้าเราประคองตัวเองนะครับปัญหาต่างๆมันก็จะไม่เกิด เหมือนกับว่าถ้าหากว่าเรารู้ว่าปัญหาการเงินจะฝืดเคือง
ค่ะ
เรารู้จักใช้รู้จักจ่าย
อา
ถามว่าปัญหาประเทศจะรุนแรงไหม
อืม
และปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยนะเกิดขึ้นทั้งโลก
อืม
เพราะผลต่อเนื่องจากปี 2557 มาถึงปี 2558 แล้วผลจากวิกฤตของโลกในเรื่องของ
ค่ะ
ผลประโยชน์รายได้แล้วก็การเงินมันมีผลต่อเนื่องกันมา
อืม
ครับ
แล้วมีเรื่องไหนที่แบบดีสดใสบ้างไหมคะ
ดีสดใสก็น่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงในเรื่องของดาราภาพยนตร์ในเรื่องของ รู้สึกจะปี 2558 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีแห่งศิลปิน
อา
เพราะฉะนั้นการแสดงหรือว่าการพูดจาติดต่องานประสานงานก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น
หมายถึงคนที่มีอาชีพด้านนี้
อาชีพด้านนี้ครับ
พวกวงการอะไรต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าบอกติดต่อสับนายหน้าอะไรก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับในหน้าได้ครับเหมือนกันครับ
อันนี้คือดี
ดีครับดี
อ๋ออย่างนี้
ครับ
แหมจะไม่พูดถึงปีชงเลยไม่ได้
ครับ
นะคะเพราะว่าตอนนี้หลายคนเริ่มแล้วแต่ละปีเป็นประจำเป็นธรรมชาติของคนเลยนะคะว่าปีหน้าใครจะชงปกติแล้วเนี่ยดวงชงเขาจะมีปีหนึ่งนี่คือ4ราศี
ครับ ครับ ตามหลักของโหราศาสตร์จีนนะครับผมดูใช้หลักของดวงจีนโหงวเฮ้งและศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้หลักการเนี่ย มีหลักการสำคัญอยู่5ประการ
อะไรบ้างคะ
ก็คืออิกเต็กหยีเหงซาฮวงจุ้ยสีอิมกองเหงาถักจือ
อืม อืม
อิกเต็กหมายถึงคุณธรรมพฤติกรรมจริยธรรม
ค่ะ
หยีเหงหมายถึงวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
ซาฮวงจุ้ยหมายถึงที่อยู่อาศัย
อา
สีอิมกองหมายถึงบุญเก่ากรรมเก่า
ค่ะ
เหงาถักจือหมายถึงการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเราใช้หลัก5ประการในเรื่องของการวิเคราะห์ดวง
ค่ะ ค่ะ
2ประการหลังนี่ไม่มีเปอร์เซ็นต์
อืม
3ประการแรกเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์คุณธรรมพฤติกรรม
ค่ะ
20% วันเดือนปีเกิด 30% ที่อยู่อาศัย 50% เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยถ้าดีก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของความมั่นคงให้เกิดขึ้น
อืม โอ้โฮ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าวันเดือนปีเกิดไม่ดี ปี 2558 เป็นปีมะแม
ค่ะ
ปีมะแมนะครับถ้าหากว่าเป็นปีที่มีผลดีต่อผู้ที่จะลงทุนแล้วก็เหมาะที่จะทำกิจการเหมาะที่จะเริ่มต้นในด้านของธุรกิจและหน้าที่การงานก็คือคนที่เกิดปีเถาะ
อืม
คนที่เกิดปีกุล
ค่ะ
แล้วก็คนที่เกิดปีมะเมีย
ค่ะ
เพราะว่า3ปีนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะปีที่ดีที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับเรื่องของปีชงมันมีทั้งชงดีและก็ชงไม่ดีด้วย
ครับ
นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ทุกคืนชื่นชมให้ส มฤทัย ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราอุบกันเอาไว้ค่ะยังพูดไม่จบเลยสำหรับ3ปีนักษัตรที่ชงดีในปี 58 นี้ไม่ว่าจะเป็นปีกุลปีเถาะปีมะเมียวันนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับ
อาจารย์คะกุลเนี่ยถ้าดีดียังไงคะ
กุลหมายถึงว่าจะเป็นปีที่จะเกื้อกูลส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจและหน้าที่การงานที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องดูด้วยนะว่ารอบอายุของเราเนี่ย มีผลเกี่ยวกับเรื่องของอายุเข้าเคราะห์ด้วยหรือไม่ถ้าเกิดว่าอายุเข้าเคราะห์เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความหงุดหงิดแล้วก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
อย่าเอาความหงุดหงิดแล้วก็ไม่สบายใจเนี่ยเข้ามาเป็นอุปสรรคในเรื่องของธุรกิจและหน้าที่การงาน
คือต้องควบคุมอารมณ์
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีมะแม
ค่ะ
ปีมะแมโทษนะครับปีมะเมียนะครับ
มาเมีย
ปีมะเมียนะครับหลังจากช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกระทบเกิดขึ้นที่ก่อให้เกิดความหงุดหงิดไม่สบายใจปัญหาอึดอัดปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากปี 2558 ก็จะเกื้อกูลในเรื่องของความสำเร็จให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุดที่เราจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพียงแต่ สิ่งที่จะทำให้มีผลกระทบเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะเมียเมื่อมาเจอปีมะแมถือว่าเป็นปีที่จะสมพงษ์และเกื้อกูลก่อให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นอย่าไปคิดถึงเรื่องที่ผ่านมานะครับคิดถึงอนาคตข้างหน้าต่อไปว่าควรจะทำอย่างไร
ค่ะ ลืมมันไปซะ
ใช่ครับ
ปีเถาะล่ะคะอาจารย์
ปีเถาะนะครับถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่สมพงษ์กับปีมะแมเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีเถาะนะครับที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจและหน้าที่การงานถ้าหากว่ามีความคิดที่จะลงทุนหรือว่าตั้งใจที่จะเริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจการงานในช่วงปี 2558 ถือว่าลุยได้แล้วครับ
พร้อม
ครับ
สู้ได้เลยลุยได้เลยนะคะอันนี้ 3ปีชงที่ดีไปนะคะทีนี้แน่นอนแต่ละปีก็ต้องมีการแก้ปีชง
สู้ได้เลยครับได้เลยครับ ครับ ส่วนปีอื่นนะครับที่เรายังไม่ได้เอ่ยถึงเดี๋ยวเราก็จะบอกวิธีแก้ให้แต่ว่าปี
สำหรับคนที่ชงไม่ดี ค่ะ
2558 ก็ต้องเตือนสำหรับคนที่เกิดปีที่มีผลกระทบอีกแล้ว
ปีอะไรบ้างคะ
ปีที่มีผลกระทบก็คือปีชวด
ชวด
ปีฉลู
อืม
แล้วก็ปีจอ
อืม
ปีชวดนะครับที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่เกิดปีชวดเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความ สับสนวุ่นวายปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ทำดีออกไปแล้วกลับเป็นผลร้ายตอบกลับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เกิดปีชวดแล้วมีผลกระทบในเรื่องของการทำดีแล้วมีผลร้ายตอบกลับ ก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วขอให้ทำต่อไป
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะก่อให้เกิดความสับสนในเรื่องของความขัดแย้ง ระวังในเรื่องของการพูดจา เพราะว่าถ้าหากว่ามีการติดต่องานประสานงานมา
อืม
หรือก่อให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น ควรปรับและจูน อย่างน้อยที่สุดก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น
คิดก่อนพูด
คิดก่อนพูด หรือถ้าหากว่ามีบุคคลใดก็ตามที่มาพูดจายุแย่
อืม
หรือว่าสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น อยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่เกิดปีชวดว่าขอให้ฟังหูไว้หู
อ๋ออย่าเชื่อคน
อย่างน้อยที่สุดก็จะทำให้แก้ปัญหาต่างๆได้ดี
อย่าไปเชื่อง่าย
อย่าไปเชื่อง่ายครับ
อย่าหูเบา
ใช่ครับ
ค่ะฟัง
ไม่ใช่ว่าพอมาพูดปั๊บไปตีเขาเลย อย่างนี้ใช้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อคือต้องมีสติ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คิดสักนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะตัดสินอะไรลงไป
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ปีชวดถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เราจะแก้ยังไงคะ
เราจะแก้ โดยปกติแล้วเนี่ย ปีชวดจะต้องแก้ด้วยรูปวัวกระทิง
วัวกระทิง
หรือว่าเป็นรูปที่สามารถที่จะช่วยต้านได้เขาเรียกว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
อะฮะ
คนที่เกิดปีชวดเนี่ยปีที่เสริมก็คือรูปวัว
อืม
นะครับ ถ้าใช้รูปวัวเข้ามาในชีวิตหรือว่ามาตั้งบนโต๊ะทำงาน
อืม
หรือว่ามาติดตัวไว้อย่างสมมุติว่าเรามีจี้นะครับ
ค่ะ
จี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยอย่างเช่นจี้อย่างนี้นะฮะ จี้ที่เรามีอยู่อันนี้เป็นจี้หยกแล้วก็เป็นรูปทองแต่อันนี้เป็นรูปปีมะแม
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ รูปหยกแบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญแบบนี้เวลาติดตัวไว้สำหรับคนที่เกิดปีชวด แล้วก็เป็นรูปวัวนะครับ ก็จะก่อให้เกิดความ มั่นคงเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีปีที่มีผลเกื้อกูลเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
อ
ครับ ก็จะมีช่วย
ืม
มีบุคคลที่มาช่วยเป็นแรงปะทะให้ลดน้อยลงไป อย่างน้อยที่สุดหนักเป็นเบาครับ
จำ จำเป็นต้องติดตัวไหมคะหรืออย่างรูปถ่ายเนี่ยเราไปตั้งบนโต๊ะทำงานหรือไว้ตั้งไว้ที่บ้านอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ทุกที่เลยครับ
อา
ได้ทุกที่เราจะตั้งไว้ในห้องนอนก็ได้ ตั้งไว้หน้ารถก็ได้ สมมติว่าเรามีรูปวัวเล็ก ๆ นะครับ
ค่ะ
ไปตั้งไว้หน้ารถก็ถือว่าดี นะครับ อย่างสมมติว่าเรามีรูปอย่างนี้นะครับ มีรูปเต่า
ค่ะ
ก็จะมีรูปวัวนะครับที่ทำแบบลักษณะแบบ
อา อย่างงี้
ใช้กระจกเนี่ยมาทำ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งไว้หน้ารถ
อา
นะครับตั้งไว้หน้ารถเวลาไปไหนมาไหนก็ ปีก็จะเสริมเกื้อกูล
อื
เสริมได้3ข้อนะครับ
ค่ะเสริมอะไรบ้าง
ข้อที่ 1 เสริมความคิด ข้อที่2เสริมสุขภาพ
ค่ะ
ข้อที่3เสริมในเรื่องของโชคลาภ
อืม
เพราะฉะนั้นแก้ไว้ดีกว่าครับอย่างน้อยที่สุดคนที่เกิดปีชวดเมื่อมีผลกระทบเกิดขึ้น
ค่ะ
เราใช้วิธีในเรื่องหลักของใช้ปีนักษัตรมาเสริม
อืม
ก็จะเกื้อกูลในเรื่องของความมั่นคงบางคนไม่เข้าใจ
อืม
เอ๊ะเกิดปีชวดปีชวดก็ต้องไปซื้อรูปหนูมาสิ
อื
ไม่ใช่เราต้องเอาปีเสริม
มอืม อ๋อ
ก็คือรูปวัวกระทิง
คนจะเข้าใจว่าให้ไป ติดตัวหรือว่าซื้อพวกอย่างที่อาจารย์บอกคือปีนักษัตริย์ตรงกับของเราเอง
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดเข้าใจผิด
ไม่ใช่อย่างนั้น ทำความเข้าใจใหม่ค่ะ ต่อไปปีฉลูค่ะอาจารย์
ปีฉลูปีนี้เป็นปีปะทะ เป็นปีที่จะสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น ก่อให้เกิดการพลัดพรากตายจาก
อืม
เหมือนอย่างอดีตผู้นำที่ผมได้เอ่ยถึงไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเขาบอกว่าเป็นปีที่มีผลกระทบมากเป็นปีปะทะเป็นปีชง
ค่ะ
เป็นปีชงที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกวุ่นวายสับสนเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามนะครับที่เกิดปีฉลูนะครับ
อืม ค่ะ
ปีนี้จะเสริมด้วยปีชวดหรือนักษัตรชวดหรือถ้าหากว่าต้องการที่จะเกื้อกูลในเรื่องของ ธุรกิจและหน้าที่การงานความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นรูปพระพิฆเนศ นะครับรูปพระพิฆเนศแน่นอนที่สุดเพราะว่าพระพิฆเนศเนี่ยจะมีรูปหนูนะครับอยู่ที่เท้าของพระพิฆเนศ
อืม ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
เราใช้เป็นเหรียญเล็กๆก็ได้นะครับไม่ต้ององค์ใหญ่ขนาดนี้เหรียญเล็กๆก็ได้นะครับเอาไว้ติดตัวนะครับติดเข็มกัดเอาไว้ไปไหนมาไหนก็ติดตัวไว้
ค่ะ อืม
อย่างน้อยที่สุดก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายและสามารถที่จะช่วยในการที่จะลดแรงปะทะนะครับที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้มากกว่าครับ
อืม ถ้าบอกว่าปะทะเนี่ยถือว่าใน3ปีนักษัตริย์อย่างชวดยังไปไม่ถึงจอนี่นะคะ
ยังครับยัง
ถือว่าฉลูนี่ ชงหนักที่สุดหรือเปล่าหรือยังไงคะ
อ๋อ ในรอบทั้ง3ปีนักษัตรที่ผมเรียนให้ทราบนี่หมายถึงว่าปีฉลูนี่หนักที่สุด
อ๋อหนักสุดเลย
หนักที่สุดนะครับรองลงมาก็คือปีชวด
อือฮึ
สุดท้ายก็คือปีจอครับ
ปีจอนะคะ
ปีจอนี่ก็จะเป็นปีที่เบียดเบียนให้อึดอัดไม่สบายใจปัญหาจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม
เรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้น
กวนใจ
วิธีแก้ประการแรกก็คือต้องรู้จักปล่อยวาง นะครับคือเรื่องบางเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเราเราก็อย่าไปคิดอย่าไปกังวลกับมันแล้วก็คนที่เกิดปีจอนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเครียด
อืม
ชอบคิดอะไรล่วงหน้าบางทีเรื่องไม่เกิดก็มักจะคิดก่อนล่วงหน้า
อืม อ
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีจอนะครับเป็นคนที่จะต้องมีเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระมีเรื่องของพิธีกรรมในเรื่องของการ
ืม ค่ะ
บูชาพระเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีจอนะครับปีที่จะเสริมสำหรับผู้ที่เกิดปีจอก็คือเราจะต้องใช้ ภาพของ ชัยสิงเอี้ยะ
อ๋อ
องค์เทพชัยสิงเอี้ยะองค์นี้ครับ
ค่ะ
องค์ที่ถือไม้
อา
องค์ชัยสิงเอี้ยะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์ชัยสิงเอี้ยะนะครับถ้าหากว่าคนที่เกิดปีจอได้มีโอกาสบูชาองค์ชัยสิงเอี้ยะ
อืม
ก็ถือว่าจะดีแล้วถ้าหากว่าได้มีการใช้เหรียญเล็กๆนะครับติดตัวไว้เพื่อที่จะช่วยในการป้องกันอารมณ์ที่จะหงุดหงิดไม่สบายใจปัญหาจุกจิกเรื่องไม่เป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวก็ตามหรือว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสถานที่ผู้ร่วมงานหรือว่าการที่จะทำงานกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีผลกระทบ
อืม อืม
สามารถที่จะช่วยได้ครับ
ค่ะทีนี้ก็มีคำถามว่าทุกคนเลยหรือเปล่าคะที่เกิดปีชวดปีฉลูปีจรเนี่ยจะต้องชงไม่ดีหมดจะมีรอบอายุรอบปีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ ทุกคน รอบอายุก็จะมีผลหนักมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ารอบอายุถ้าอยู่ในช่วงระหว่างที่อายุเข้าเคราะห์
ค่ะ
ถ้านับไทยนะครับผู้ชายนะครับถ้านับไทยถ้านับจีนนะครับก็คือหมายถึงว่าอายุจะลงท้ายด้วยเลข3 6 9 33 36 39 43 46 49 53 56 59ผู้หญิงนี่จะลงท้ายด้วย258ก็คือ 22 25 28 32 35 38 42 45 48
อืม อ๋อ ค่ะ 258 25 อืม อืม ค่ะอันนี้คือจะเคราะห์หนักเลย
ใช่ครับก็คือหมายถึงว่าบวกเป็น2เท่า
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารอบอายุของเราเนี่ยตกอยู่ในช่วงจังหวะที่ถ้านับจีนเนี่ยก็คือนับมากกว่าอายุไทย1ปี
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าอายุไทย18ปีเราก็จะนับ19 ถามว่าทำไมต้องนับมากกว่าปีหนึ่งนับตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิอยู่ในครรภ์อยู่ในท้องนี่นับ1ปีพอคลอดออกมาก็จะนับ2ปี
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็คือตามหลักของโหราศาสตร์จีนครับ
ค่ะทีนี้มีคำถามว่าอย่างคนที่จะไปแก้ปีชงเนี่ย
ครับ
จำเป็นจะต้องรีบไปตั้งแต่ต้นปีเลยไหมคะหรือว่าตลอดทั้งปีเนี่ยจะไปเมื่อไหร่ก็ได้
ไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้าไปต้นปีก็จะดีมากกว่าเพราะอย่างน้อยที่สุดเวลาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยต้นปีก็มีโอกาสแล้วนะ
อืม อา
สังเกตได้ง่ายๆนะครับว่าช่วงปีใหม่เอ่ยนะในช่วงสงกรานต์
ค่ะ
ปีใหม่ของคนไทยนะครับก็มักจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุ
ค่ะ อาใช่
นะครับปัญหาความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของล้มหายตายจากกันไปมีมากพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแหมวันนี้ยังไม่เต็มอิ่มเลยนะคะมีโอกาสหน้าคงจะได้พูดคุยกับอาจารย์ชนทัศน์อีกวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะเราจะมารวบรวม Insight ท้องถิ่นตลอดทั้งปี 57 เลยมาให้ชมกันค่ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปี เก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องใจโยพ้นไปแล้วปีเก่า
ยิ้มแต่เช้าปีใหม่
หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไม่เศร้า
กลับมาช่วงสุดท้าย Insight ท้องถิ่นวันนี้นะคะ เราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยภาพความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศไทย ที่วันนี้เราประมวลมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นพิเศษเลย จะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเวทีท้องถิ่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆ เดินทางปลอดภัยนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้ค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ปีใหม่แล้วตั้งใจที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้ตั้งใจนะครับฝากไว้นิดนะครับเดินเรือใช้เข็มทิศเดินทางด้วยชีวิตต้องรู้จักโชคชะตาเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกล่าวให้ท่านได้ทราบว่าปีใหม่ 2558 เราจะส่งท้ายท่านให้ท่านได้มีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ